หลวงตา การทำผิดศีลนะคะหลวงตาแต่ว่าไปทำผิดในตอนที่เรานอนหรือในความฝันนะคะทำไมถึงมีเหตุการณ์ลักษณะนั้นเกิดขึ้นนะคะ
เรา memory ไว้ เราบันทึกไว้เราทำกรรมไว้ในอดีต ส่วนใหญ่นะ มันเป็นอดีตย้อนนะ อนาคตมันยังไม่มี คนที่ฝันร้ายในอนาคต มันต้องคนที่ นึกหมายถึงว่ามโนกรรม ไปในอนาคต เพราะเวลาเราฝันนะ เวลาเรานอนเรา ไม่รู้หลับเมื่อไหร่นะ เราไม่รู้หรอกว่าจะหลับเมื่อไหร่ ไม่มีสิทธิ์จะรู้จะหลับเมื่อไหร่ เพราะว่า จิตมันไวฮะ ไวมากฮะ เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถจะรู้ได้ ถ้าคนที่รู้เรื่องขณะที่หลับก็คือคนที่มีสติที่สมบูรณ์ นั้นท่านให้ หลวงพ่อท่านให้สวดมนต์แล้วให้หลับ ทุกครั้งที่เรานอนให้สวดมนต์ จะสวดบทไหนก็ได้ ไตรสรณคมก็ได้จักรพรรดิก็ได้ สั้นก็ได้ยาวก็ได้แล้วแต่ แล้วให้หลับ นี้พอสวดมนต์แล้วหลับไปนานๆนะ มันจะไม่ฝันร้ายฝันร้ายไม่มีนะฮะ ถ้ายังฝันร้ายอยู่ก็คือจิตสุดท้ายก่อนที่มันจะหลับ กระแสจิตมันดึงไป โดยกรรม เราเจออยู่เคสหนึ่งนะฮะ เคสที่ลำบากหมายถึงว่า มีโยมอยู่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอายุก็กลางๆประมาณ30เนี่ย แค่ฝันมาถึงอยุธยา ฝันมาเจอแฟนเก่า ซึ่งหัวขาดนะฮะ ในฝันนะฮะ แกไม่เคยมานะก็อยู่ใต้โน่น วิญญาณตามไป ถึงใต้นะฮะ ตามในฝันนะ ไปสิงแกถึงใต้นะไม่ออก แล้วไม่ออกด้วยนะฮะ ไปรักษาไป ที่ไหน หลายที่มันไม่หาย เพราะมันถึงวาระของกรรม ที่แก จะต้องเจอ เพราะสิ่งที่แกทำมันก็เป็นหลายร้อยปีนะฮะ ต้องใช้การสวดมนต์ ให้หลวงพ่อท่าน แผ่เปลี่ยนภูมิให้แฟนแก ตั้งหลายรอบถึงจะไป เพราะกรรมนะฮะ เพราะฉะนั้นความฝันก็เหมือนกันความฝันเนี่ยอย่าลืมความฝันเราเนี่ยนะ